สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวทดสอบเครื่องก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เครื่องนี้ลูกค้าอยู่แถวรามอินทราสั่งไปนะครับ เป็นรุ่น V8S นะครับ เครื่องเราจะทดสอบให้ก่อนส่งทุกเครื่องนะครับ สบายใจได้ไปถึงใช้งานได้แน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดการเสียหายระหว่างขนส่งเนี่ย เราจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่น V8S นะครับ สำหรับวิธีการต่อผมได้ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะทดสอบฟังก์ชันบางตัวนะครับ อันนี้เสียงยังไม่ได้เปิดตัวของเอฟเฟกต์นะครับ 1 2 3 4 แถวพวกนี้นี่จะเป็นเสียงทุ้มเสียงแหลม แล้วก็เป็น sound ตัวเร่งของ sound effect นะครับสำหรับไมโครโฟนอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถปรับแต่งเสียงดนตรีได้นะครับ แต่จะมี volume ของดนตรีเวลาเพลงเข้าเพลงออก ตรงนี้จะมีนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น volume ตัว main ที่ส่งออกไป ทั้งเสียงเพลงแล้วก็เสียงไมค์อันนี้เสียงดนตรีอย่างเดียว เราลดเวลาเสียงดนตรีเข้ามาดังไปเราก็ลดจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเอฟเฟกต์1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โล check 1 2 3 1 2 3 4 มี auto-tune 1 2 3 4รวยแล้วยูบอกนี่ auto-tune นะครับนี่ auto-tune อันนี้ปุ่มปิดเปิด 1 2 3 4 อันนี้ volume คุมโทนเสียงใหญ่เสียงเล็ก ให้มันใหญ่ขึ้นเล็กขึ้นนะครับ เอา auto-tune ออกก่อน1 2 3 4โล1 2 3 4 1 2 3 4โลอันนี้เป็นเสียงปกติ อันนี้โหมดเสียง1 2 3 4โล check 1 2 3 1 2 3 4โหมดดีเจ1 2 3 4 ปุ่มนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราเปิดเพลง เวลาเราพูดปั๊บเสียงเพลงมันจะเบาลงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เสียงเพลงมันจะเบาลง พอผมพูดปั๊บเห็นไหมเพลงมันหยุดเลยนะครับโดยไม่ต้องยุ่งกับมันพอเราหยุดพูดปั๊บโอเคนะครับ ปุ่มนี้ปุ่ม DJR ปิดไปก่อน
1 2 3 4อันนี้เป็นปุ่มโทนเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4
1 2 3 4
1 2 3 4
1 2 3 4นะอันนี้ปุ่มโทนเอาไว้เล่นกัน
นะครับ กดออก 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เราไม่ใช้ปุ่มไหนแล้วกดค้างไว้ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ปุ่มสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้เรากดปุ๊บมันจะเป็น mute คือมันจะปิดเสียงนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลอง ร้องเพลงกันดูว่าระหว่างที่ เนี่ยยังไม่มีเอฟเฟกต์แล้วเราเป็น1 2 3 4อันนี้เสียงปกตินะครับผมว่าเสียงเราไม่เพราะอยู่แล้วเนี่ย เรา ใส่ตัวเอฟเฟกต์เข้าไปจะเพิ่มความไพเราะ1 2 3 4นะครับเอาประมาณไหนก็เลือกเอานะครับ1 2 3 4ขออนุญาตเจ้าของเพลงนะครับ1 2 3 4กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่ก็เสียบแจกันหนึ่งวันก็ฟอพันนอไม่ทันข้ามคืน กลิ่นโคลนน้องโดนเอามาตั้งแต่น้อย กุ้งหอยเคยหาเอามาคำคืน เจ้าทิ้งคันไทยทิ้งวัวทิ้งไร่ไม่คืนมาบัดนี้ควันยืนสามชื่นเจ้าลืมดงตาล เอาประมาณนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อ ที่เบอร์ 094-054-696 ครับ 094-054-696 นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้ V8S นะครับ ขาดตกบกพร่องประการใด ต้องขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กราบขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ